วิดีโอแบบนี้ทำยังไงไปดูกัน เลือกโปรแกรม capcut โปรเจกต์ใหม่ ไปที่สต็อกวิดีโอ ไปที่พื้นสีขาวอันที่1กดเพิ่ม ไปที่ข้อความ เพิ่มข้อความ เสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า love เสร็จแล้วเลือกสไตล์ เลือกสีตัวหนังสือให้เป็นสีเขียว เสร็จแล้วก็ไปที่ฟอนต์ เลือกฟอนต์ที่เราชอบได้เลยค่ะ ปรับขนาดข้อความให้ได้ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดส่งออกค่ะ กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ไปเลือกโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ภาพซ้อน เพิ่ม Overlay เลือกวิดีโอที่เราเพิ่งจะ Export ออกมากดเพิ่ม เสร็จแล้วนะคะ ปรับขนาดของภาพในวิดีโอเนี่ยให้เท่าขนาดรูปภาพที่เราเลือก เลือก Cut Out Chroma Key เลือกตัวหนังสือให้อยู่ที่เป็นสีเขียว กดที่ความเข้ม ปรับขนาดความเข้ม เสร็จแล้วเลือก keyframe ด้านบนนะคะที่เป็นรูปเพชร แล้วก็เลือกวิดีโอที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ให้อยู่ตรงที่เราต้องการจะให้รูปภาพเนี่ยมันเผยออกมา จากนั้นเนี่ยไปที่หน้าจอแล้วค่อยๆเลื่อนให้รูปภาพเนี่ยมันออกจากช่องอะค่ะ ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าตรง keyframe ข้างล่างนะคะ จะเกิดเป็น keyframe สีแดงๆขึ้น ลองเลื่อนดูนะคะว่าเราได้วิดีโอตามที่เราต้องการหรือยัง ถ้าเราได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็กด Export ออกค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้วิดีโอแบบนี้